สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้ผมขอนำพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จากจดหมายของนักบุญเปาโลฉบับที่1ในบทที่ 7 ข้อ 25 ถึงข้อ 31 และพระวสารของนักบุญลูกาในบทที่ 6 ข้อ 20 ถึงข้อ 26 นะครับ องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสกับบรรดาศิษย์ของพระองค์ให้ศิษย์ของพระองค์ได้เห็นถึงแนวทางในการดำเนินชีวิตคริสตชนว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไร เมื่อ ตนเองได้เป็นลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้เป็นศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้า นักบุญเปาโลเองก็ได้บอกถึงว่าชีวิต ของเราแต่ละคนนี้สั้นนักเวลาผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วก็ต้องทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด แล้วก็ชีวิตก็ยินดีที่จะเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก แต่ต้องเผชิญด้วยความชื่นชมยินดีเพราะว่าชีวิตในโลกนี้เป็นชีวิตชั่วคราว จะเผชิญด้วยความชื่นชมยินดีได้อย่างไรก็คือต้องร้องเรียกหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ในทุกๆเหตุการณ์ของชีวิตในทุกๆสถานการณ์ในทุกๆการกระทำของตนเอง องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงมาทันเวลาเสมอ พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้ลูกของพระองค์อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ขอเพียงให้ลูกๆของพระองค์มั่นใจ มั่นคงในพระองค์เท่านั้น เป็นต้นมั่นใจมั่นคงในพระองค์ก็คือการสวดภาวนาเข้าร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณสวดสายพระคำทำกิจศรัทธาต่างๆสิ่งเหล่านี้ ทำไปเพื่อออกไปช่วยเหลือผู้อื่น ทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตใจ แบ่งปันความรักประกาศความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้กับทุกผู้ทุกคนที่ตนเองได้พบเห็น ทั้งกิริยาทั้งท่าทางทั้งรอยยิ้มที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโลกได้ นะครับ เหมือนรอยยิ้มของมาแมมิเลียม และมาเซอร์ฟังซัวสนะครับ รอยยิ้มที่สามารถก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโลกได้ นะครับแล้วก็ เพราะว่าชีวิตก็ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับ อย่าฝักใฝ่อยู่กับความสุขความสบายฝ่ายโลกเพราะสิ่งของเหล่านี้ไม่จีรังยั่งยืน นะครับ เวลาล่วงเลยไปมากแล้ว เหมือนที่นักบุญเปาโลได้เขียนเตือนสติชาวเมืองโครินธ์ในวันนี้ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 11 กันยายน นายวันวันนะครับ เหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา ตึกเวิลด์เทรดถูกเครื่องบิน พุ่งชนนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นแล้ว สาเหตุของการเกิดขึ้นก็ การไม่ยอมกัน เหมือนเมื่อวานนี้นะครับถ้าไม่ยอมกันสงครามก็เกิดขึ้นถ้ายอมกันความดีของโลกก็จะเกิดขึ้น ทั้งอเมริกาและทั้งบินลาดินก็ไม่ยอมกัน ต้องการเอาชนะต้องการแก้แค้น ผมเชื่อว่าโลกทั้งโลกก็ไม่พอที่จะแก้แค้นได้ แหลกเป็นจุนได้ตลอดเวลา ถ้า ผู้มีอำนาจ ผู้นำประเทศมหาอำนาจต่างๆไม่คิดที่จะยอมเพื่อความดีของโลกเพื่อความดีของส่วนรวมในการอยู่ร่วมกัน ตึกเวิลด์เทรดถล่ม ก็ต้องมาสร้างขึ้นใหม่ ชีวิตก็ต้องสูญหายไปดับสูญไปกับตึกเวิลด์เทรดซึ่งไม่เกิดคุณค่าและประโยชน์ใดๆเลย มีเพียงการไม่ยอมกันแก้แค้นกันเท่านั้น นี่คือประสบการณ์นายวันวันที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นในโลกอันเป็นโลกแสนสุขอันเป็นโลกแห่งความรักเพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างโลกนี้ขึ้นมาด้วยความรักด้วยความห่วงใยด้วยต้องการให้มนุษย์ได้เชยชมสิ่งสร้างอันแสนสวยงามของพระองค์ แต่น้ำใจอิสระทำให้มนุษย์ที่มีอำนาจไม่ยอมไม่ลงรอยกัน หาทางที่จะเข่นฆ่ากัน เมื่อ เราทุกคนได้เรียนรู้เช่นนี้ จุดอ่อนของ การไม่ยอมกัน จุดแข็งของการทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด จุดแข็งของการร้องเรียกหาองค์พระผู้เป็นเจ้าในทุกกรณีของชีวิตพระองค์จะทรงมาทันเวลาเสมอ และช่วยเหลือลูกๆของพระองค์ขอเพียงเรามีความมั่นคงมั่นใจมีความเชื่อมั่นคงมีความรักที่มั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น นะครับ ผมต้องการขอพูดอีกสักสองเรื่องนะครับเล็กน้อย เรื่องเกี่ยวกับคนมาลีในโรงเรียนนะครับ ที่ผมเคยเกริ่นไปแล้วว่าเคยพูดว่า มาเซอร์เบนจามินต้องการ ผู้ที่เข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ให้ครบทั้ง4คน มาเซอร์เบนจามินเป็นบุคคลที่กล้าหาญมาก กล้าที่จะนำภรรยาของผมเข้าไปเป็นคุณครูทั้งที่ตอนนั้นเขาจบแค่ปวช.นะครับจากนั้นมาเซอร์ก็ให้ไปเรียนต่อ เรียนมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จนจบหลักสูตร ครูประถมศึกษามี ใบประกาศมีวุฒิครูอย่างแท้จริง นี่คือความกล้าหาญของมาเซอร์เบนจามินที่ ท่านมีความรักต่อแม่พระท่านต้องการให้ คุณครูคาทอลิกในโรงเรียนได้มีความรักต่อแม่พระเช่นเดียวกับท่านจึงตั้งคณะพลมาลีขึ้น พลมาลีในโรงเรียนตั้งขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี 1998 หรือประมาณเดือนกรกฎาคม ผมยังจำได้ดีนะครับ ล่วงเลยมาจนถึงวันนี้ นะครับ นำมาชื่อของเปรซิเดียม พระมารดาน่ารักยิ่งเป็นมาเซอร์มาริเกสนะครับที่ท่านได้ตั้งไว้บนรถที่เราได้ไปร่วมกัน สวดภาวนาร่วมกันไป สถานที่ไปวัดสักแห่งหนึ่งนะครับ นี่คือเบื้องลึกเบื้องหลังของมาเซอร์เบนจามินที่เป็นผู้มีความกล้าหาญท่านไม่ใช่ช่วยเหลือเฉพาะคนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะช่วยเหลือครอบครัวของผมหรือครอบครัวของใครๆเลยท่านช่วยเหลือทุกคน แม้กระทั่งวันที่ท่านกำลังรับประทานอาหารมื้อเที่ยงอย่างอร่อยอร่อยอยู่ เมื่อมีเสียงคนมาร้องขอความช่วยเหลือท่านก็ออกมาต้อนรับออกมาสอบถามเกิดอะไรขึ้นและยินดีจะช่วยเหลือทันที นี่คือมาเซอร์เบนจามินผมขอคารวะเคารพและยกย่องท่าน เป็นแบบฉบับของ บุคคลบุคคลหนึ่งในการดำเนินชีวิตคริสตชนที่ท่านเสียสละทั้งกายและใจเพื่อพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้รับการสรรเสริญ อีกเรื่องหนึ่งนะครับระหว่างที่ผมกำลังขับรถอยู่ในคืนวันเสาร์ ที่จะไปประชุมเซนาตุส ก็ระหว่างขับรถก็คิดไปถึงสมัยที่ตนเองเป็นวัยหนุ่มของผมอ่านหนังสือนะครับอ่านหนังสือแปล หลายเล่มนะครับทั้งของลปิลนาถถากุทั้งของกฤษณมูรติทั้งของคาลิดยิบรานทั้งของเออร์เนสต์เอมมิงเวย์ เหล่านี้ แล้วก็หนังสือเรื่องแด่หนุ่มสาวของกฤษณมูรติ เป็นเรื่องที่ผมประทับใจมากผมยังอ่านแม็กซิมกอร์กี้เรื่องแม่นะครับเล่มหนาอย่างนี้ตั้งใจที่จะอ่าน แล้วชีวิตผมที่บอกว่าเสเพ ไม่ได้เสเพเรื่องใดๆเลยแต่ชีวิตผมเสเพเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ สุรานะครับผมดื่มเหล้า ผมสูบบุหรี่หนักดื่มเหล้าหนัก ในทุกๆเวลา แต่เมื่อวันที่ บุตรชายคนเล็กของผมได้คลอดออกมา จากมารดาของเขา ผมก็สัญญากับองค์พระผู้เป็นเจ้าสัญญากับแม่พระว่า เขาจะไม่เห็นผมสูบบุหรี่และดื่มเหล้าอีกเลย จากนั้นมาก็ประมาณ30กว่าปี32 34 32 ปี ผมก็สละแล้วซึ่ง สุเหล้าและบุหรี่โดยเด็ดขาด ไม่ข้องแวะไม่ข้องเกี่ยว เป็นชีวิตที่มีสติเป็นชีวิตที่รู้ลึกถึงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีต่อผมเองและครอบครัวของผม หนังสือที่ผมได้อ่านมาทั้งหมด ผมเรียนรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วยังมีหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เป็นหนังสือที่ดีที่สุดในโลก เป็นหนังสือที่ครอบคลุมชีวิตทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิตของบุคคลได้อย่างมั่นใจอย่างเป็นความจริง เป็นหนังสือที่ไม่เคยล้าสมัยเลย จากอดีต 4-5 พันปี จนมาถึงปัจจุบัน และอนาคตก็ยังไม่ล้าสมัยเลย เป็นหนังสือที่สอนบุคคลได้ทุกเรื่อง ทั้งส่วนตน ทั้งครอบครัว ทั้งชุมชน ทั้งองค์กร ทั้งโลกนี้ ให้ได้เรียนรู้ถึงแนวทางที่ตนเองต้องยึดถือและปฏิบัติ ให้เรียนรู้ถึงครอบครัวสามีภรรยาจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไร นี่คือความมหัศจรรย์ของหนังสือที่ดีที่สุดในโลก ผมละทิ้งหนังสือทุกเล่มไม่อ่านแล้ว เพราะผมได้ค้นพบขุมทรัพย์อันล้ำค่าที่สุดในโลก นั่นก็คือพระคัมภีร์อันบรรจุความจริงขององค์พระเยซูเจ้า เป็นความรักของพระองค์ เป็นความรักแท้แบบไม่มีเงื่อนไขใดๆ เป็นความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผมขอรณรงค์ทุกๆท่านนะครับ เช้าต้องอ่านพระคัมภีร์ เดี๋ยวนี้มีเกี่ยวเนื่องกับการไตร่ตรองพระวาจาในโลกอินเทอร์เน็ตมากมายนะครับ ในหนังสือ Bible Diary ก็มีคุณพ่อที่ให้ข้อคิดอย่างแสนดีในทุกๆวัน ก็สามารถนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต สามารถนำมาเพื่อปฏิบัติได้ และสุดท้ายแล้วค่ำคืนอันแสนสุขก่อนจะเข้านอนก็ขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ลูกได้ดำเนินชีวิตตามพระวาจาของพระองค์ในแต่ละวัน ชีวิตแสนสุขของคริสตชน คือชีวิตที่มีองค์พระผู้เป็นเจ้า คอยดูแลปกป้องคุ้มครอง คอยช่วยเหลืออยู่มาทันเวลาเสมอ มีองค์พระเยซูเจ้าชี้นำทางสวรรค์ให้กับเราทุกคน ขอเราทุกคนอย่าได้พลาดจากเส้นทางสายนี้ ยิ่งวันยิ่งเดินด้วยความมีสติ ด้วยความระมัดระวัง ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความอดทน เดินเพื่อที่จะเป็นแบบฉบับให้กับคนอื่น เดินเพื่อที่จะออกไปช่วยเหลือคนอื่น แบ่งปันคนอื่น ทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิตวิญญาณ นี่คือชีวิตแห่งความสุขของคริสตชน ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน แล้วเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ